เหลวเห็นก่อสร้างแต่ปลางเออเออใจ เออ บ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตาเจ้าลอยตั้งแต่สื่อเมลาสีเอ้ยคือสิไก่กันออกหน้ายามสิพอแม่นอยู่ใส่เด้น้อง สาธุเด้อเทพตนไตผู้หูติดตาใส ท่านได้ยินเสียงใจตาวอนวันเอิญเชิญไปเตือนไปเบ้าเอาวิญญาณนั้นให้แน่เป็นวิญญาณแม่ราศีปทุมมาสิอยู่ปากป่าแหล่แหล่แก่กำไปใด สิอยู่เหนืออยู่ใต้ในนรกตกอบายก็ตามโอนคอยนายมประบาลเบิ่นคอยวางอย่าขังไว้แม่นตกไก่ตกไก่ทางไหนหรือทางนอกสอบมุมใดคอยกะเอ็นไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อเมียเอ้ย เอ้ย ให้ได้ยินกูเอินมารับเอากองบุญเด้เด้ออย่าเสียว่ารับไหลบัดประตูเป็นไขอาให้เจ้าสูงนางป่ามาจูงเข็นเจ้าเล่นเด้อแม่เอ้ย มาหอดความเป็นเป็นไก่บนนั่นสิทางขึ้นเจ้าอย่าหลงเด้อเมียเอ้ย เอ้ยมาหอดแล้วเจ้าอย่าย่านให้เดินผ่านมาทางใน อย่าไปวนเวียนหลอกอยู่แข้งแค่แก่หัว อย่าไปมัวมาเล่นพอตาเว้นมันสิทำมาฟังบ้านเย็นลำน้ำโมญาพี่น้องของเจ้ายาสุนา เมลาเสียเอ๋ยสร้างความดีให้เห็นห้อยมือไวเสียดายเจ้าไปบ้าน ขึ้นเมื่อบ้านกับเมืองเก่าพวกพี่น้องบ้านหอนหินเพิ่นจะคิดโศกเศร้าความสิเว้าแม่นบ่มี ในมื้อนี้พวกน้องพี่เพิ่นโฮมกันได้หนอโมทนาไปมันละลึกถึงพระคุณเจ้า พวกลูกหลานเล่นร้อนมาอวยพรอยู่สุขสาธุเด้อ เออเออเออ เออ ให้คุณแม่ลาสีปทุมมานั่นละไปดำลง เมือง